ผลงานที่เราตกได้วันนี้นะครับนี่ท่านผู้ชม พอสมควรนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะวันนี้ผมจะพาครอบครัวผมไปตกปลาหน่อยนะวันนี้มีลูกชายคนโตและมีภรรยาเฮ้ยไปตกกุ้ง ไปตกปลาแล้วกันจะพาไปตกกุ้งนะครับเหยื่อที่เราใช้วันนี้เดี๋ยวไปถึงหมายเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วก็มีสูตรหมักพระธรรมเวลาแช่ไส้เดือนแล้วเกี่ยวจะไม่ลื่นมันจะนั่นมาท่านผู้ชมด้วยการเสียเวลาไปเรามีเวลาให้ประมาณ2 ชั่วโมงเราจะตกก่อนฟ้ามืดนะครับช่วงนี้กุ้งกินก่อนฟ้ามืด นี่เครื่องยามาฮ่า Enduro 30 แรงนะครับ สองจังหวะเร้าใจ หัวลูก
ระวังหัวนะ เฮ้ย
ครับท่านผู้ชมอันนี้คือเหยื่อที่ผมใช้ก็คือไส้เดือนนี่ ไส้เดือนนะครับ
ตอนนี้ เรือเปิดเพลงลั่นเลย
แล้วก็เปิดเพลงแล้วนี่ครับ ที่จะใช้แช่ก็มีน้ำเกลือกับ สารส้มเอามาใส่อย่างนี้นี่ท่านผู้ชม ใส่น้ำเกลือไว้สารส้มแล้วเวลาเกี่ยวไส้เดือนเวลาเกี่ยวไปเนี่ยคือ เขาจะไม่เป็นเมือก ครับแล้วก็ตัวเขาจะแข็งท่านผู้ชมมันจะเกี่ยวติดง่ายดี
โอเค
ตอนนี้น้ำก็ยังแบบว่ายังไม่ไหลแรงนะยังวนๆอยู่
แต่ก็มีลมอยู่นะ
มีลม น้ำวนๆอยู่ อ่ะ เอาไปแม่ก่อนคันนี้ของคุณแม่ นี่เดี๋ยวของคุณลูกคันนี้เขียวสีเขียวไป
เขียวเนี่ยซับ
เหนียวซับ
ชอบพอดีเลย โอเค ไป
เอาท่านผู้ชม น้ำเริ่มแบบไหลดีๆแล้ว ขออนุญาตผูกเบ็ดก่อนครับ ขึ้นมาก่อน
ไม่อยู่ใช่
อยู่ มันขึ้นมา ม้วนสายเข้ามาหน่อย
ยกขึ้นหน่อย
ค่อยๆ ยกพวดเลยโอ้โหและวัดอย่าวัดเด เอาปล่อยลงไป
มาแล้วแต้มแรกของเรา
ตัวใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่มาก เอาไซส์มาเป็นเหยื่อไง <laughs> เอาเป็นเหยื่อกันว้าว
โอ้โห เอาเป็นไม่ได้
อ้าว
เอาเป็นไม่ได้
ตัวนี้เราต้องปล่อยนะคะทุกคนเพราะว่า
กุ้งไข่
น้องมีน้องนะคะ
ไข่น้ำตาลแล้ว
จะเกิดแล้วเหรอ
ไหน ไข่น้ำตาลคือใกล้จะเป็นตัวกุ้งแล้ว
เห็นกุ้งเป็นร้อยเลย
เราต้องปล่อยตัวนี้เพื่อที่ไปกินตัวใหญ่ให้เขาออกลูกมาให้เราเยอะๆใช่ไหม
ให้เยอะๆ
จำไว้ก้าวเนี่ยพ่อจะปล่อยกุ้งไข่ตลอด ปล่อยเบาๆหน่อยก็ได้ <laughs> ไป ตกต่อค่ะทุกคนตอนนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มกินแล้วกุ้ง
ก็เพิ่งได้แต้มแรกนะคะทุกคน
ลมแรงครับคลื่นแรง
ใช่ ดูยากมากดูเบ็ดยากมาก เรือหมุนตลอดเวลาเลย
ยกค่อยๆ พอมีน้ำหนักก็ตึกนิดนึง
ตึกเอ้ยเอ้ยเหมือน
ตึก ม้วนม้วนม้วนค่อยม้วน
เมื่อกี้เหมือนตึกไปแล้วอะ
ค่อยๆม้วนอย่ายกอย่างนั้นดิม้วนก็ม้วนเลยอย่า
ม้วนเลยลูกม้วนเลย
ม้วนเลยฮะมีโศกโศกอย่างนี้
เมื่อกี้หลุดตึกเลยฐาน
อื
เมื่อกี้
ม
อะไรนะลุ้นกันตัวที่สอง มาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ยได้กุ้งเหยื่อสั่นแล้วตกปลามาเย
โอเค
ทำไมตา
่
โอเค
มันแดงขนาดนั้น
กุ้งมันตาแดง
น้ำลึก
อยู่อีกแล้วทุกคนอยู่อีกแล้วหมานวันนี้กบหมานว่ะสัน
อืม
อย่าหลุดนะ ไซส์ไหนก็ได้อย่าหลุดนะ เฮ้ย ว้าวเก้า
อืม
<laughs> ได้อีกแล้วค่ะทุกคน ไม่มันไม่ <laughs> เอาอีกแล้วกินกันแบบอันนี้เลยทุกคนกบยังไม่ทันได้เอาเนี่ยนะเอาเบ็ดลงเลยนะ
ตอนนี้มีไซส์ไหนเนี่ย
ฮะ
มีไซส์เนี่ย พอได
โอ้ยเท่ากันเลยกุ้งเริ่มกินแล้วโอเคค่ะ
้
ก้าวสู้เขานะลูก ก้าวสู้ๆนะลูก <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยได้แล้ว ไซส์ไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> เท่าแม่เลยให้พ่อ สั่งเขาบ้านอีกแล้ว
เก็บนี่หลายตัวแล้วเนี่ย
ใช่ถ้าเก็บได้หลายตัวเราปล่อยไปทุกคน เฮ้ย เหมือนเจ้าเข้าเลย เข้าไปติ ปลาวะ
ม้วนค่อยๆ
เบาอีกม้วนดิม้วนโอ้ย <laughs> ได้ไซส์นี้อีกแล้ว
เอง
ปลดเองลูกปลดเองไหนแม่ดูดิ
กดเองเลย กดเองไซส์อยากได้ไม่ใช่เหรอ
ไหนหันหน้ามาแม่หน่อย ชอบไซส์นี้ใช่ไหมได้แต่ไซส์นี้เลยทีนี้
เดี๋ยวบอกให้ยก อ่ะยก ฟืดเลยฟืดเลย เอ้ยแรงมาหน่อยไม่เป็นไรใหม่ เอา ดูเหยื่อก่อน อ้าวอืด อย่าวัดสิ จำไม่ได้แล้วเหรอ ยกแบบยืดขึ้นมาไม่ต้องวัด
เฮ้ย
ทำไมมีที่ยกเป็นร้อย ช่างนิดนึงอ้าวยกคันขึ้นมา ยกคันขึ้นมาเบาๆยกเบาๆยกเบาๆมีน้ำหนักป่ะ อย่าหย่อนลงไปดิยกขึ้นมา
ยกเลยลูกยก
ไม่อยู่ปล่อยไป
อื้อหือน่าอยู่มากเลย
ที่มันไม่ยกไง
เอาปลดใจ โอ้โหก้าว
ตัวใหญ่กว่าแม่100 เท่าอ่ะ
โอ้โหเล็กกว่าแม่ ได้แต่ไซส์นี้เหรอเนี่ย
อุ๊ย
เท่ากันเลย
ไอเวน
อยู่ปะน่ะ
อยู่ มีไซส์หน่อยมีไซส์ขึ้นมานิดนึง
<laughs> ไหนขอชมไซส์เลยค่ะ ไหนทำไมนานจัง
ตีไก่
ตีไปไกลเหรอ งั้นต้องออกลำนอกหน่อยปะ
โอ้โห
นู่นไง
เฮ้ยพ่อได้ใหญ่กว่ามันนิดนึงก้าว
ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
อุ้ย
แต่กันเลย
ยังดียังดีว่าตีเอาคะแนนต้องออกนอกกันหน่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยออก
อุ๊ย
อย่างเงี้ยเหรอลูก เฮ้ยของแม่ของแม่
ตกมาม้าแจ๋วเลย
อืม
ไปวันพรุ่งนี้ไปตกมาม้าเลย
เอากุ้งเล็กไปตกปลาม้าเหรอ
ต่อยอด
ก็คือวันนี้เรามาตกกุ้งเล็กไปตกปลาม้า
เอาครับท่านผู้ชมนี่ผลงานที่เราตกได้วันนี้นะครับนี่ท่านผู้ชม พอสมควรนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ต้องถามผมเปียกทำไมนี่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  นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือ ปลานิลเราทำการ จุดจุดจุดไปรอดูคลิปเอาใครอยากดูคลิปนี้นะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ไม่มีมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยผลงานวันนี้ผม
พอได้แบบกับข้าวให้ลูกนะ
พอได้กับข้าวลูกผมชอบไซนี้ก็เลยเอาไป
เมื่อกี้ก้าวบอกแม่
แต่ไม่มีกุ้งไข่
กับข้าวเรื่องนี้เรากินได้หลายวันเลยนะเนี่ยก้าวบอกเออว่ะ
นั่น ไงลูกชายผมอยากก็เอาไปรังสรรค์เมนูอะไรรอติดตามกันดีกว่าท่านผู้ชมนะอ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไม่ไหวแล้ว อยู่เยอะมาก
<laughs>